ก็มีครับมีคุยกันครับครับก็โดยเพื่อนครับ
ในในในทำนองในทำนองไหนบ้างครับ
ก็ต้องรับแล้วก็ให้กำลังใจ ก็ให้ให้กำลังใจครับก็ในทำนองว่าเครียดอะไรเงี้ยครับครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าอ่ากับกับข่าวที่ที่ออกมาก็รู้สึกว่าอ่าเราไม่น่าเลยอะไรเงี้ยครับแล้วที่ว่าที่ว่ามีน้องๆไปไปเสียชีวิตในเหตุการณ์ครับก็ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ อ่าอันนี้ไม่แน่ใจครับครับครับ
เห็นบอกว่าในไลน์กลุ่มของนรตห้าสิบห้าค่ะมีการพูดกดดันแกอันนี้คือจริงไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีแล้วก็ในไลน์ในในไลน์กลุ่มในรุ่นก็ไม่มีครับที่ว่าจะมาพูดอะไรครับก็เป็นเรื่องของสื่อที่ว่าไปพูดกันเองครับ
การให้กำลังใจ
ครับมีแต่ให้กำลังใจครับ
แกได้โทษตัวเองไหมคะว่าที่พาน้องไปเสียชีวิตพาลูกน้องไปเสียชีวิตเนี่ย
จะพูดตลอดครับ
รู้ตลอด
ครับแล้วก็รู้สึกเสียใจครับกับเหตุการณ์ตรงนั้น
ก็น่าน่าเชื่อว่าเป็นเพราะมูลเหตุ
ครับ ก็มีความเครียด
มีช่วงหนึ่งที่พยายามไม่ให้อยู่คนเดียวคือตอนนั้นมันมีอ่า เขาเรียกว่าความรู้สึกอะไรยังไงอะไรที่บอกเหตุว่าเราต้องไม่ให้เขาอยู่คนเดียว
ก็มีสิ่งบอกเหตุก็เพื่อนโทรมาก็ ก็จะมีเสียงสั่นๆแล้วก็ร้องไห้อย่างนี้ครับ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  ก็ ไม่มีครับไม่มีครับเพื่อนเป็นคนรับเข้มเข้มแข็งครับเพื่อนเข้มแข็ง ครับ ครับยอมรับว่าเครียดอย่างเงี้ยกดดัน
แล้วตอนที่กดออกจากกลุ่มอะค่ะมีใครได้ทักส่วนตัวไปหรือว่ามีพูดคุยกับพี่เบิ้มไหมคะ
ก็หลังหลังจากนั้นก็ยังยังยังพูดคุยกันกันได้สักนิดหนึ่งแล้วก็ครับ
ตอนที่ออกจากกลุ่มไปนี่เป็นผู้กำกับเบิ้มเป็นคนออกไปเองใช่ไหม
ครับ ครับออกออกไปเองครับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีข้อความอะไรครับ
ก็คือเด้งออกไปเลยไม่ได้ เด้งออกไปเลยไม่ได้บอกเหตุผล
ก็ไม่ได้บอกเหตุผลอะไรครับครับ ครับก็รู้สึกเสียใจครับครับกับเหตุการณ์นี้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วก็ ครับ เรียกว่าก็ถ้าฉายาสนิทก็เรียกบัฟครับบัฟ บัฟที่แปลว่าอ่าบัฟฟาโลเงี้ยครับอ่าครับครับก็เป็นเพื่อนสนิทแล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็จะรักพี่เบิ้มครับ
เห็นบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะมีความเซนซิทีฟแบบเป็นห่วงพี่ห่วงน้องเป็นคนคิดมาก
ครับ ใช่ครับเป็นคนรัก ครับรักรักเพื่อนรักน้องรัก รักครอบครัวด้วยครับก็มีลูกอยู่ก็น้องถั่วพูก็ยังเล็กอยู่มีภรรยาคณะแล้วก็มีน้องชาย ครับแล้วก็คุณพ่อก็ยังป่วย ครับป่วยคุณแม่ ซึ่งอายุเยอะแล้วครับ ก็ก่อนหน้าที่จะเสียหนึ่งวันครับ ไม่ไม่มีสัญญาณครับครับแต่ก็คือคือคือเบิ้มก็เครียดครับก็เครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างอย่างที่บอกมาตอนต้นนะครับแค่
ได้ได้ไป
แล้วคืนนั้นที่ไปนั่งทานข้าวกันเขามีได้เล่าอะไรไหมคะเพื่อน
อ๋ออันนั้นเป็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 นอ่าทางอีกท่านหนึ่งครับเป็นผู้กำกับบอย
ค่ะ
ครับอีกคนนึงครับ
ๆผู้กำกับบอยได้ได้เล่าให้พี่ฟังด้วยไหมคะ
ตัวตัวนี้ยังยังไม่ได้คุยกันแบบแบบลงไปในรายละเอียดครับเพราะมันเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ก็บอยก็รู้สึกอ่า รู้สึกสูญเสียแล้วก็รู้สึกอ่า เศร้าครับ
อืม
ก็ ถึงถึงเพื่อนครับก็เพื่อนทุกคนแล้วก็พี่ๆน้องๆก็รู้สึก เศร้าแล้วก็เสียใจแล้วก็แล้วก็ ยังไงก็ขอให้ ดวงวิญญาณของเบิ้มก็ขอให้ไปสู่สวงสวรรค์ครับสู่สุคติ แล้วก็ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังหลังจากนี้ก็พี่ๆน้องๆในรุ่นนะครับแล้วก็มีถึงท่านรองต่อศักดิ์ท่านก็รับปากด้วยนะครับว่าจะดูแลครอบครัวแล้วก็น้องถั่วพู นะครับแล้วก็รวมถึงมีพี่ที่นับถือคนหนึ่งก็คือพี่ตุ๊กนะครับก็ฝากมานะครับว่าจะ ดูแลน้องถั่วพูแล้วก็คณะด้วยตอนนี้อยู่ต่างประเทศแล้วก็จะกลับมากลับมาก็จะเจอคณะครับ ครับโอเคนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเชือกไว้หน่อยขอเชือกไว้หน่อย
ถ้าในเรื่องการ จับการปราบปรามนะครับ